สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับผม วันนี้ช่างนัทมีรถเข้าใหม่นะครับ มาช่วงสายๆนะครับหนึ่งคันนะครับ มาพร้อมกับรถใหม่ที่ศูนย์เลยครับ อ่ะอันนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4708 SP นะครับ เป็นตัว special นะครับคันนี้ติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 460,000 บาทครับ 460,000 บาทนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ เก็บสีเก็บงานนะครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ 4708 SP นะครับ ช่างโน้ต รถจะมาลงอีกหรือเปล่านั่นนะกำลังมาแล้วนะเอามาลงนี่เลยนะ อันนี้จะเป็น 47 Special ครับ ตัว SP นะครับ หน้าใบดันดินใหม่สวัสดีครับ หน้าใบดันดินใหม่นะครับ เก็บงานสวยๆนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับผานนะครับ6ใบนะครับ ผานตัวนี้นะครับ สามารถยกขึ้นเป็นผาน3ผาน4ได้นะครับ เปิดเครื่องดูไอหน่อย เปิดเครื่องดูไอดูน้ำหน่อย เช็คน้ำเช็คไอหน่อย FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ร้านนัดเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจสินค้าก็ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 ปันพี่โอหน่อย นะครับเพลาท้ายเต็มๆนะครับ เกียร์ว่างไปล่ะ ปันโอเค นะครับสวยๆนะครับ แขนหลังแขนท้ายปรับให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับยางโอตานินะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ สภาพคุ้มๆนะครับ เหมือนใหม่มือหนึ่งเลยครับ ใหม่กว่านี้ก็รถใหม่แล้วครับ <laughs> เปิดไอหน่อยช่างโน้ตเปิดไอน้ำมันเครื่องหน่อย น้ำนะครับปกติ ตัวนี้เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับรถเช็คสภาพนะครับ ใหม่ทั้งหมดนะครับ 4708 Special นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนนะครับ ครบนะครับ พร้อมท่อลั่นทุ่งนะครับ1ใบนะครับ FC ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับ